เพิ่นขึ้นงามนะ
พ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮานะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ สิ่งใดที่ผมเฮ็ดไปบ่ดีบ่งาม
นี่แหม งามคือหยังนี่แหมแม่
ฮะ
งามคือหยังนี่แหม
อีหล่าเห็นตัวใด
แม่เบิ่งเอา แม่อย่าถามกัน มัน
ถามตัวแม่บ่เห็น
เออ
ครับ หลังจากนั้นแล้วเพิ่นแห่ต้นเงินมาแล้ว
เห็นบ่แม่
ตาห้า
นั่นล่ะ
ห้า ห้า 57
โอ้ย
ถืกวะ
ตัวเดียวกัน
เข้ากันบ่ 57
บ่ แม่เห็นเป็น 57 แม่นบ่
แม่น
แม่เห็นเป็น 57 แล้วแม่ได้นำเพิ่นบ่ อันงวดว่างหั้น
บ่ เอาแต่อันนั้น
เอาแต่
แม่ซื้อตั้งแต่บนบ่ลงล่าง
โอ้
เลยบ่ได้
บ่
แต่ว่าได้บ่ได้ก็สิมาทำบุญนำเพิ่นคือเก่าแม่นบ่ล่ะ
มาคือเก่าเนาะ จ้ะ แม่เนาะ
จ้ะ
คือความศรัทธาของเฮาเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น แม่น
อันนี้เฮาก็เห็นเนาะแม่เนาะ
จ้า
เห็นเป็นตัวเดียวกันจ้ะพี่น้อง 57
57
จ้ะ คุณแม่เพิ่นเห็นเป็น 57
เนาะ
จ้ะ บัดนี้อันเพิ่นว่าอันทางพุ้นเป็นพระพิฆเนศพะนะแม่
ทางใด
นั่น ปะเฮาไปเบิ่ง ปะ ไปเบิ่งนำกัน
ทำบุญนำเพิ่นเนาะ
จ้า ปะพี่น้อง จะพาไปเบิ่ง เพิ่นว่าเป็นพระพิฆเนศ
นั่นแล้ว
ขึ้นมานั่งว่าซั่น คือตอนนี้ความเชื่อแต่ละบุคคลเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่าง เชื่อไผเชื่อมัน ตาไผตามัน มองเห็นไผเห็นมันค่ะ
ตาดีก็ได้เฮา
ตาดีก็ได้ เพิ่นก็สิให้หมดซุคนนั่นล่ะเนาะ
ให้หมดทุกคนล่ะ
จ้า เพิ่นก็สิให้เฮาหมดซุคนนั่นล่ะ
ถ้าเห็นอยู่หั่น 57 เด้ 57
อันนี้เพิ่นบ่ทันได้อ้อมไว้จ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิอ้อมไว้อยู่
57
เห็นบ่
เขียว เห็นบ่จ้ะ
อันนี้เป็นคือรูปพระพิฆเนศนี่จ้ะ
แม่น
เบิ่ง
เนาะ
จ้า เป็นคือรูปพระพิฆเนศ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภ เพราะเพิ่นให้หมดซุคนล่ะ คันผู้ใดมากินมาทานนำเพิ่นจ้า
อันนี้เห็นหยังบ่
อันนี้ลูกบ่เห็นนะแม่ ลูกเห็นแต่อยู่พุ้น แต่ว่าหมู่แม่เห็นหยัง เห็นเป็นตัวใด
ไกลก็อยู่หั่น เฮาก็เห็นนั่นเป็น 57 นั่นแหล้ว
นั่นล่ะ อยู่
ลูกว่าบ่เอา
แม่นจ้า 57 51 เนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น แม่น
แต่ว่างาม งาม
งามเด้ เขียวนั่นนี่หั่น
พู้นเบิ่งอยู่ก่อนพุ้นยังว่า
หามาแล้ว หามาแล้ว
แม่นบ่แม่ แม่เห็นเป็นตัวใด
เห็นห้าตัวนี้
ติ เห็นชัด
ห้างาม
เบิ่งดู ได้ล่ะ เบิ่งนำเพิ่น
มันอยู่ทางนี้
อยู่ทางนั้นยังค่อยเห็น
เห็น
บ่ ใส่เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่แม่ ต่างคนต่างอยากมีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดได้โชคได้ลาภแล้วก็มานั่นนำเพิ่นเด้อ มาทำบุญมาสร้างซอยเพิ่นเนาะจ้า
เนาะ ถืกหน่อยๆ ก็มาคือกันล่ะจ้ะ
แม่น แม่นบ่ถืกก็มาค่ะแม่ เห็นบ่แม่ เห็นบ่นี่
แม่เห็นอยู่หม่องใดหา
ยังว่าเห็นอยู่ไสแม่
แม่เห็น 56
โอ้
เห็น 56 ว่าซั่น
เห็น 56 ไอ้ของไอ้นี่
ให้ลูกให้หลานเปิดหูเปิดตา พี่น้องป้องปายตัว เพิ่นว่าสิได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกัน
แม่นอยู่
มาเรื่อยๆ ตัวนี้แม่
จ้ะ
เป็นมาคำคูณนะ
บารมี จังใดมื้อนั้นน่ะกลับเกิด เพิ่นสิให้ถืกอยู่
เพิ่นสิให้ถืกอยู่ดอกเนาะ
จ้ะ
จ้ะ แม่เห็นเป็นตัวใดก่อแม่
เห็น 56 อะจ้ะ
56
ก่อนเพิ่นเห็น 179
ที่หม่องนี้บ่ย่า
พูนอยู่ แต่ว่าอั่นเห็นแต่อยู่ก้อนนั่นล่ะ เห็นคักคัก อันนี้เพิ่นเป็นรูปพระพิฆเนศจ้า
มาใหม่ๆ หัวเปียก
ๆ ดินเปียกๆ
มาพี่น้อง กลับมาหม่องเก่าอีกแล้วพี่น้อง งามหลาย ไปไสก็บ่ได้แล้ว เพราะว่า เห็นชัดบ่แม่ เห็นชัดบ่
ว่าหันเฮาเบิ่งอยู่หม่องใด
นี่ล่ะ
เบิ่งอยู่นี่เนาะ
จ้า นี่
คือเก่าอะ เหมือนกันเนาะ คือเก่าเฮาอะ
นี่ได้เวลาตามกำหนดการแล้วนะครับเนาะ
เห็นบ่แม่
เออ มันสิเป็น 51 กันวะนี่ นี่ 5 นี่ 1 กันวะนี่ นี่ ว่าหันเฮาอยู่เบิ่งอยู่หม่องใดว่า 57
พื้นที่ลงสีนะครับ ลงสีพระออกจากด้านหน้าโถงนะครับ
นี่มันสิเป็น 5 อันวะนี่ 5 คือตัวใหญ่เอา
สีนะครับ
5 นี่ นี่แม่ว่าสิเป็น 1 นี่
แม่นบ่แม่
แม่นบ่
จ้า แม่เบิ่ง
นี่ 5 แม่นี่ นี่ 5 แม่นี่ นี่สิเป็น 1 นี่ คิดว่าดินี่
จ้า โอ้ งามเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ ว่าหันเฮาเห็นอยู่ไส 57 นะฮะ
สำหรับนางรำสองขบวนนะครับ
นั่นแหละ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ขบวนแรก
นี่ล่ะ
เห็นชัดดิ 57 แม่นบ่ล่ะ
ชัดหลาย งามหลาย
บัดนี้มันเป็นเลข 5 ตัวบักใหญ่นี่ นี่เลข 1
ตัวบักใหญ่ แม่น แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
นั่นแหล้ว
มีสองหม่องเลยแม่ หม่องนี้ก็แม่น หม่องนี้ก็แม่น
นั่นล่ะ ก็ต้อง ห้านี่อีหลี ห้าตัวใหญ่อีหลีนี่ เห็นบ่ ห้าตัวใหญ่แท้ๆ
แม่ก็เห็นตัวเดียวกันล่ะ กับลูกก็ได้
เนาะ
จ้ะ
ตอนนี้เฮาก็ได้กำหนด
อันนี้เฮาก็รอตั้งแต่แค่ว่าเพิ่นสิเอาวันที่ 15 มันสิตรงกันกับเลขที่เห็นบ่
นั่นล่ะ
แม่นบ่แม่
แม่นอยู่
จ้ะ
ถ้ามันตรงกันเฮาก็ซื้อเนาะ มากินมาทานนำลาวแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่
มาทำบุญแม่นบ่ล่ะ เฮาก็อยากทำบุญเนาะ
เฮาก็อยากทำบุญคือกัน
น้อยหลายเฮาก็บ่ว่าเด้แม่นบ่ล่ะ ว่าแต่เฮาถืก
จ้ะ แม่อยู่บ้านใดแม่
อยู่บ้านไชยวาน อำเภอไชยวานแหม
อำเภอไชยวาน
จ้ะ
คุณแม่หยังเนาะคะ
คุณแม่สุบิน
คุณแม่สุบิน
จ้า แม่สุบิน อยู่อำเภอไชยวาน มากับลูกกับหลานนั่นล่ะ
จ้า มากับลูกกับหลานลูกหลานเพิ่นก็มา
จ้ะ
เพิ่นเคย
มาหลาย มาหลาย
จ้า มานำกันหลายๆ คน
นุ้ย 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 มาเบิ่งนี่ยังเห็น กูเห็นนั่น กูเบิ่งที่แรกกับเรามันเป็นเห็น 57 มาเบิ่งมันเป็น 51 อยู่กล้องเรา ถ่ายในกล่อง
เอาสำหรับต้นเงินของเฮานะครับ แต่รอหาอยู่ด้านนอก
เบิ่ง
นะครับ แต่รอเวลา
จ้ะ
รอเวลา
แปดคือเท่าไหร่นี่
แปดหยัง
ไปถ่ายอยู่บ้านพ่อตาก็ได้
แปดนั่นน่ะ นี่ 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 นั่นเลขแปด
ฮะ
แปดนี่
แปด นี่ สมอง
นี่ มองกล้องนี่
โอ้ มันกล้องเพิ่น
กล้องเพิ่นไหม คุณว่ามันเนาะ
แปดนี่
ช่องหยัง ช่องใดจ้ะ
เบิกทรัพย์นาคีค่ะ
เบิกทรัพย์นาคี
จ้า เบิกทรัพย์นาคี ติดตามให้นำแน่เด้อ
จ้า
เบิกทรัพย์นาคี
แปด จ้า เลขแปดเห็นบ่มองกล้องนี่
กดแชร์ กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง กดแชร์ให้นำแน่ ติดตามเรื่อยๆ เบิกทรัพย์นาคี
เขียวเห็นหยัง ฮะ ทางไม่ดู
มื้อวานนี่ออก มื้อวานนี่งามงาม
มื้อวานนี่
จ้ะ
มันออกตัวใดล่ะ
บ่อยู่นี่แม่
จ้า ออกตัวใดล่ะ
ก็นี่ล่ะ โตเห็นกับแม่นี่ล่ะ
ข้อยเห็นทีแรก 57
เจ็ดอีหยัง
มาเบิ่งก็ลอยอีกมันเห็น 51
เจ็ดหยังนี่
เออ อีหลี ตัวบักใหญ่
ลูกคนแท้นี่ ดังนี่
ก็นั่นล่ะ ก็เป็น
เออ เด็กก็ยังลูกคนเนาะ
เพิ่นว่าเป็นคือคนอุ้มลูกนี่
เอาเบิ่งจังหนึ่งก็คือเลข 15 แท้
เบิ่งเอาค่ะ เบิ่งเอา
นี่บ่ 15
แม่น
นี่ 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 15
เออ นี่หนึ่ง นี่ห้า
นั่นน่ะ
เจ็ด
เออ อันนี้เฮาก็
อันนี้เจ็ดอีตุ้ยหม่องนี้
แม่เดี๋ยวไปมองกล้อง เลขเจ็ดงาม
หมดเวลา หมดเวลาของหลายหม่องหลายโต เอาก็เบิ่งเป็นแนวทาง
เบิ่งเป็นแนวทางไป
สิแม่นอีหลีก็เห็น
คันเพิ่นสิเฮ็ดให้สร้างอีหลี เพิ่นก็ขึ้นสู่หม่องสู่บ่อน
เออ
อยู่ต้นไม้ก็มี
เออ
ขึ้นมื้อวานนี่ปลานี่หาแนวมาอ้อมไว้แน่ปลา
ขึ้นมื้อวานนี่บ่ค่ะ
จ้า หาแนวมาอ้อมไว้ให้เพิ่นแน่ เลขงามงาม เอาแนวมาอ้อมไว้แน่
ตัวใดล่ะ
เห็นเลขบ่ล่ะ
เห็นแล้วเนาะ
ตัวไหน
พุ่นเบิ่งนำเพิ่นโลดนะ เจ้าเห็นเป็นตัวใด เจ้าเบิ่งดู
กันดอก
เนาะ
นั่นน่ะ อยู่ในแผงลอตเตอรี่ลาวก็มีอยู่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
ยายเขียว
แผงลอตเตอรี่เอาแต่แม่นี่ เห็นบ่นี่ เอาแต่แม่
นั่นพอดี
เห็นบ่นั่น ในแผงลอตเตอรี่ลาวมีอยู่น่ะ เห็นบ่น่ะ
เอาไง คือได้หลายคักแท้
เออ
เพิ่นมองเห็น
100 แรก แม่นอยู่
แลกเอา 6 ล้านตัวเนาะ
นี่เด้ อยู่ต้นหน้าเพิ่นเลยนี่ มีอยู่น่ะ
เพิ่นแนมเห็นเป็นตัวนั้นมันก็
เอาให้ลาวแม่ยาย
751 เด้อ
751
เป็นก้อน
เพิ่นเห็นปุ๊บเพิ่นก็
เนาะ
จ้า
ซอยผู้เพิ่นสิหมาน
ผู้เพิ่นสิหมาน
ผู้เพิ่นสิหมาน
จ้า จ้า ถูกสิได้พ้อกันอีก
ขอเบิ่งอีกจักเทื่อเนี่ย
จ้า
751
ตัวเด็ดๆ คันครับ
ตัวเด็ดๆ เพิ่นเนาะค่ะ
เนี่ยครับ
6 ล้าน
6 ล้าน
6 ล้านว่าซั่นเพิ่นว่านี่ เนี่ยเด็ดๆ เพิ่นว่า 751 เนาะครับเนาะ
จ้า
คุณแม่อยู่ทางบ้านไหนเนาะนี่ครับ
อำเภอไชยวาน
โอ้ มาแต่ไชยวาน บ่ไกลกัน บ่ไกลกันครับ
อำเภอหยังเอิ้น ตำบลหยังจ้ะ
หนองหว้า
หนองหลัก หนองหลัก
ตำบลหนองหลัก
หมู่อยู่ตำบลคำเลาะนี่
บ่ อยู่ตำบลคำเลาะ
บ่ มีหมู่อยู่หั่น หั่นแกก็ถือวันที่ 2 แล้วหั่น บ่ ถือนำหนูนี่ล่ะ
โอ้ บัดนี้สิหวงอย่างนี้นี่
หัวลำยังตำบลหนองหลักด้วยกัน
เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาเด้อ เอฟซีทุกคนก็ได้ ผู้ใดมองเห็นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปให้แหน่เด้อ
ส่องไหนเนาะ
ก็เพิ่น คุณแม่เพิ่นเดี๋ยวเห็นน่ะล่ะ เพิ่นว่า 751 น่ะ เพิ่นสิเอาคักๆ ว่าซั่นงวดนี้
ดวงไผดวงมันน่ะติ
โชคไผหมานมัน แต่ผู้ไทยอันเห็นพี่น้องเบิ่งอยู่นี่ก็บ่ได้จักเทื่อดอก
บ่มีดวงนำเพิ่น
อาจจะแม่นขายบักแตงเอาพุ้นละ
พ่อว่าพ่ออ่ะ หาหนึ่งนำเพิ่นสองตัวก็ได้ดอก
ก็คือหาแต่เด้ดอกมื้อวานนี่เนาะ มื้อวานจังคักเนาะ มื้อวาน
มื้อวานเห็นชัดอยู่เด้เนาะ อยู่นี่เนาะ
แม่นครับ มื้อวานก็ว่าเห็นคักอยู่เด้
วานเจ้าเห็นตัวใดอยู่นี่
เฮ้ย เห็นแต่ห้าตัวเดียวแหละ ผมก็ได้
โอ้ ข่อยก็เห็นแต่ห้าอยู่ต้นไม้ ข่อยก็เห็นแต่ห้า
มันสิมาอีหลีตัว ห้าอีหลีบ่ งวดนี้ก็ได้ ผู้ใดก็มีแต่ว่าห้าว่าห้า
แต่ว่าข่อยก็ซื้อ 157 เด้ล่ะ
นั่น
เอาอีหลี
เป็นตัวกลับเด้อบัดเด้อ
อันอยู่ซื่อๆ รถเขาเจ้าอัน
นี่นะครับ เจ้าของ
มาขายรถ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ 751 คือกันนั่นน่ะ เจ้าของช่องเพิ่นน่ะ
รถขายลอตเตอรี่สองคันมาจอดเฮียงกัน มาจอดเฮียงกันแล้วล้มใส่กันเป็นเลขรถตัวเดียวกัน
อ๋อ
715 ตัวเดียวกัน 715 ตัวเดียวกันเลยจ้า ล้มเฮียงกัน ล้มทับกันนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยไปหาซื้อไว้พอดี ก็เลย ลาวได้ก็เลยบอกลาวพอดี ก็บ่แน่ อาจสิแม่น เพราะว่า
ตาไผตามัน แต่ว่าผู้ใดก็เห็นแต่ห้าเนาะ
เห็นแต่ห้านี่ก็เห็นแต่ห้า อยู่ต้นไม้ก็เห็นแต่ห้าคือกัน อันนี้ช่องใดปานี่ ช่อง
โอ้ อันนี้ผมมันเฮ็ดอันถ่ายอันนั้นไปฝากพี่น้องซื้อดอก
โอ้
ครับ เพราะว่าอันผมอยู่ระยองพุ้นละ
เจ้าซื้อ
อันนี้
ตัวเดียวกันกับข่อย
เห็นตัวเดียวกัน
บ่ ซื้อตัวนี้ล่ะ
อ๋อ
อันรถล้มใส่กัน 751 มาเห็นอยู่นี่แล้วก็พากันลัง
ผมก็บอกแฟนไปซื้อดิ ผมมัก 451 เลขนี่ งวดนี้
หา ไอ้มันสิมาตัวเก่าอยู่บ่เพิ่นว่า
451
ข้อยก็เลยซื้ออัน
เพราะเพิ่นผมมัก
หนึ่ง ว่าซื้อ 175 ซื้อกลับไปกลับมาภายในสามตัวนี่ล่ะ อันเพราะว่าอันมาเบิ่งอยู่นี่แล้ว ผู้หนึ่งเห็น 51 เห็น 71 เห็นนั่นไป บัดไปพุ่นรถมันไปล้มทับกัน มันเป็นตัวนี้นะ จ้า ก็ได้ซื้อ สาธุเนาะยายเนาะ
<laughs>
จ้า อันนี้ก็คือเป็นปู่ ปู่ผ้าขาว ปู่ตาผ้าขาว นี่จ้ะ เพิ่นมากราบมาไหว้ เพิ่นเคยได้
ตามหาตั้งนาน
เอ้า ตามหาป้าเหรอ เอ้า ป้าก็มาทำนี่เนาะ
แล้วป้าไปไหนมา
นู่น ไปดูหวยไหม ต้นหอมไปดูหวยไป
ครับ
ต้นหอม
ก่อนอื่นผมประชาสัมพันธ์อีก
ต้นหอมไปดูหวยให้ FC หน่อยปะ
สำหรับ
ต้นหอมจะเห็นตัวไหนบ้าง
หน่วยถ่ายทำนะครับ หน่วยถ่ายทำยูทูบนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่เข้ามาใหม่ครับ ซอยมาลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนกับอาจารย์ไว้เด้อนะครับ ที่หน่วยถ่ายทอดโฆษณานะครับ ออกช่องยูทูบครับ ยูทูบทุกช่องที่เปิดช่องใหม่นะครับเนาะ เฮาถ่ายทอดธรรมดาครับ
เห็นไหม
บ่เป็นหยังนะครับ
ต้นหอม
หาอีหลีก็หาตัว ผู้ใดมาแต่ไสก็มาแต่หาอยู่เนี่ย
เนี่ย 50 นี่
ครับ ฝากนะครับ ฝากไปถึง
เบิ่งแม่ เบิ่งอันในโทรศัพท์ดู
นะครับ ที่เขามาใหม่นะครับ
จะเลข 5 บ่
เขามาลงทะเบียน
เห็นไหม
ปืนผมเนี่ย
ดูใกล้ๆ เนี่ย ดูใกล้ๆ
ครับ ตอนนี้
แดงจึ่งวาบๆ ขึ้นมาจังสิเห็น
ด้านล่างเข้าขบวนแห่ได้ออกไปเริ่มต้นแล้วครับ เริ่มต้นตั้งต้นเข้ามาแล้วนะครับเนาะ ครับ ซึ่งที่เข้ามาแล้วเขาก็รอนะครับ ก็รอถ้าแห่เข้ามากับเพิ่นก็ได้นะครับ ที่ด้านนอกนะครับ ก็สิเวลาตัวเพิ่นสิแห่เข้ามาจาก
เห็นตัวใดล่ะแม่
เห็น 05
อ๋อ เพิ่นเห็น 05 บ่
มีหาอีหลีนั่นล่ะ
ห้า แม่ค้าลอตเตอรี่เห็นหยัง
ตั้งแต่เช้า แต่เช้าเท่าสวยก็หาคือเก่าอยู่
เบิ่งมันบ่เป็นจังซี่
เบิ่งบ่เป็น
เบิ่งเป็นแต่อยู่แผง